อรุณสวัสดิ์นักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง ดนตรี นะนักเรียน โอเค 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 เดี๋ยวครูเขียนกระดานก่อนนะ โอเค คุณครูเขียนเสร็จแล้ว นักเรียนอ่านได้เลยนะ 212 224 236 248 250 เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว นั่นมันนามสกุลนะ เฮ้ย นั่นไม่ได้เรียนคณิตศาสตร์นะ คำถามที่คุณครูจะได้แก่ก็คือ ฟักทอง เอ๊ะ ว่ามาเลยคุณครู ไก่กับไข่อันไหนเกิดก่อน ก็ไก่ แล้วทำไมถึงตอบอย่างนั้นน่ะ ก็เพราะถ้าไม่มีไก่แล้วมันจะฟักไข่ได้ไงล่ะ เป็นคำถามที่ถูกมาก ต่อไปได้แก่ แตงโม โอ้ ว่าอะไรมา ว่ามาเลยคุณครู ไดโนเสาร์กับไดโนเสาร์อันไหนเกิดก่อนกัน โอ้ ถามโง่ๆ คุณครู ไดโนเสาร์ไง โอ้ ก็แปลว่าดีมาก นักเรียนต่อไปก็คือครอน โอ้ ว่าไงครับคุณครู รถยนต์กับจักรยานอันไหนเร็วกว่า น่า จักรยานครับ แล้วทำไมถึงตอบอย่างนั้นล่ะ เพราะจักรยานมีสี่ขา ผิด จักรยานมีกี่ขาครับ สองขาครับ เอาละ เมื่อกี้นักเรียนหายไปเพราะอะไร ผมเกิดบั๊กอาการขึ้นมา เอาล่ะนะ ถ้านักเรียนร้องเพลงนี้ นักเรียนก็จะร้องตามกับคุณครูนะ เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ คอปเตอร์ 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 เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ คอปเตอร์ วานาคอนเน วานาคอนเน โนเกนโนเด เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ เอาซาลูราเดลาลา วานาคอนเน วานาคอนเน โนเซ โนเซ เวเนฮิโรโรเนนา เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ โคซามาลูซีดามาลาตุงซี เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ คอปเตอร์ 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 ฉันไม่ได้สร้างให้เมืองมันพังใช่ไหม ใช่ไหม